สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกออเดอร์นะคะ แล้วก็ทุกกล่องก็เราก็ตั้งใจแพ็คกันอย่างดีนะคะ วันนี้ก็จะออกเดินทางไปส่งถึงประตูบ้านของทุกคนทุกออเดอร์เลยนะคะ เรามาดูกันสิว่าว่ามีจังหวัดอะไรบ้างนะคะ รอบนี้ อันนี้จะเป็นนนทบุรี มีหลายจังหวัดหลายภาคทั่วประเทศเลยนะคะ ที่เราส่งไปให้คุณลูกค้าช็อปออนไลน์แบบสนุกสนุกไม่ต้องเดินทางไปให้ลำบากเลยนะคะ มีนนทบุรีกรุงเทพมหานคร ให้ดูเป็นกล่องๆเลยเนาะพี่ตุ๊ตุ มีกรุงเทพอีกแล้วนะคะ อันนี้ต้องรีบต้องรีบอ่านต้องรีบให้ชมก่อนที่ขนส่งจะมารับกรุงเทพจะเยอะเลย อ่า อันนี้ก็จะเป็นกรุงเทพเหมือนกันนะคะ มามาดูกล่อง คุณลูกค้าเราว่าอยู่จังหวัดไหนกันนะคะ วันรอบนี้อยู่จังหวัดไหนเยอะ ใครดูอยู่แล้วบอกจังหวัดไหนเยอะที่สุดในรอบนี้ ที่เราส่งรอบนี้อยู่ในจังหวัดไหนเยอะที่สุด ใครตอบได้ก็มารับของรางวัลที่ร้านเราได้เลยนะคะ อ่า อันนี้เป็น นนทบุรีค่ะ เล่นเกมซะเลยนะคะพี่ตุ๊ตุระยองค่ะ อันนี้ นครราชสีมานะคะ สรุปเสร็จแล้วเต็มโทรศัพท์เต็ม อ่า สิงห์บุรียังมีเลยค่ะ แล้วก็กล่องนี้เป็น รัตภูมิสงขลาเลยนะคะอันนี้ส่งไปถึงสงขลาเลยค่ะ อ่า เราจะทำเป็นกองกองไว้ให้ ให้ขนส่งมารับง่ายๆนะคะ อันนี้มีอะไรเอ่ย ทางนี้ก็จะมี ชลบุรีค่ะ นนทบุรีค่ะ กรุงเทพมหานครนะคะ สมุทรสาครค่ะ กรุงเทพค่ะ ใครทายถูกเรามีรางวัลให้นะคะ อ่าสามกองนี้อ่านแล้วนะคะ อ่านไปสามกองแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูกันอีกนะคะ สมุทรปราการค่ะ นนทบุรีค่ะ เอาไว้ทายกันแล้วมารับของรางวัลนะคะว่าส่งไปจังหวัดไหนเยอะที่สุดรอบนี้ กรุงเทพค่ะ นนทบุรีค่ะ สำหรับวันนี้ที่เราจะส่งนะคะ ก็มีขนส่ง Shopee Express เจ แอนด์ ที Best Express นะคะ ที่มารับสินค้าที่ร้านของเรา
แฟลชด้วยค่ะ
แฟลชด้วยนะคะ กล่องนี้เป็นกรุงเทพค่ะ ประจวบคีรีขันธ์ ขอนแก่นค่ะ สมุทรปราการนะคะ นนทบุรีค่ะ ใครตอบได้ว่ารอบวันนี้เราส่งไปจังหวัดไหนเยอะที่สุด ก็มารับรางวัลที่ร้านเราได้เลยนะคะ สำหรับผู้โชคดีคนแรกที่ตอบถูก พี่ตุ๊ตู่ช่วยจำด้วยนะว่าจังหวัดอะไรบ้าง เดี๋ยวเฉลย อ่ากองนี้นะคะ ระยองค่ะ นครราชสีมา อยุธยาค่ะ ชัยภูมินะคะ นครศรีธรรมราชเลยค่ะ ไกลเลยนะคะ อ่า ถึงตรงนี้ละ ลบก่อนนะคะ อ่า อันนี้ อันนี้เป็นของ Lazada ที่เราส่งนะคะ กระบี่ค่ะ อันนี้ละกระบี่ ต่อไปนะคะ อันนี้กรุงเทพค่ะ เราแจกรางวัลจริงๆ แล้วก็รางวัลเลอค่าเลยนะคะ รอบนี้ท่านแรกที่ตอบถูกว่ารอบวันนี้เราส่งสินค้าพัสดุเนี่ยไปจังหวัดไหนเยอะที่สุด ใครตอบถูกท่านแรกมารับรางวัลได้เลยนะคะ นนทบุรีค่ะ เชียงใหม่ค่ะ สุราษฎร์ธานีนะคะ พัทลุงค่ะ นี่แล้วนะคะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บนครราชสีมานะคะ เพชรบูรณ์ค่ะ เชียงรายค่ะ วันนี้เหมือนมีเหมือนมีภาคเหนือน้อยนะคะ บางวันก็จะภาคเหนือเยอะ กรุงเทพมหานครค่ะ อ่ากองนี้ไปแล้วนะคะ มาดูกองนี้กันนะคะ นครราชสีมาค่ะ สกลนครค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราส่งไปจังหวัดไหนเยอะที่สุดใครตอบได้ มารับรางวัลรางวัลเลยนะคะท่านแรก ยะลาค่ะ ลำปางนะคะ เชียงใหม่ค่ะ ไลฟ์สดไม่ได้เอานี้เลย กองนี้ นครราชสีมาค่ะ
อัดวิดีโอเหรอคะ
ค่ะ นครราชสีมาอีกแล้วนะคะ สมุทรสาครค่ะ กล่องนี้ น้องๆกล่องน้อยกล่องเล็กกล่องน้อยทั้งหมดนี้สำหรับวันนี้ไปจังหวัดไหนเยอะที่สุดใครตอบได้ มารับรางวัลกันนะคะ ชลบุรีค่ะ บางละมุง บางทีแบบส่งไปก็จะมีจังหวัดแบบแปลกๆ อำเภอ เอ้ย ก็ทำให้นึกถึงสถานที่นั้นๆเหมือนกันนะคะ ปทุมธานีค่ะ อ่า ถึงกองนี้แล้วนะคะ นครราชสีมาค่ะ ร้อยเอ็ดค่ะ สมุทรปราการนะคะ กรุงเทพมหานครค่ะ แล้วก็กรุงเทพมหานคร เอาละนะคะ ก็เสร็จแล้ว ใครตอบได้ว่า ใครตอบได้ว่าพัสดุทั้งหมดรอบวันนี้ที่เราจะส่งวันนี้ส่งไปจังหวัดไหนเยอะที่สุด ท่านที่ตอบถูกคนแรกมารับรางวัลจากทางร้านได้เลยนะคะ ให้รางวัลเป็นอะไรดีคะพี่ตุ๊ตู่
อยากอยากแจกเป็นอะไรดี
แจกเป็นอะไรดีเอ่ย
มี
เป็น โปเตโต้ฟาร์มก็ได้ หรือคุณลูกค้าอยากได้อะไรดี อันนี้ก็นึกสดๆเลยนะคะ <laughs> มารับรางวัลจากทางร้านได้เลยนะคะ ใครที่ตอบได้ เป็นอะไรดีนะ
แฟ้มค่ะแฟ้มหลายลายเลยเยอะเลย
อ๋อ เหรอ คุณลูกค้าจะอยากได้แฟ้มไหม
จะเปิดเทอมแล้วเอาไว้ให้เด็กๆไปใส่
ใครตอบถูกมารับแฟ้ม ใส่เอกสารได้สี่ช่องนะคะ เป็นของรางวัลสำหรับท่านแรกที่ตอบถูกว่าเราส่งไปจังหวัดอะไรเยอะที่สุดวันนี้นะคะ ก็ดูเลยนะคะ สำหรับวันนี้รอบวันนี้นะคะ มาทายกันเล่นๆนะคะ